หากพูดถึงซีรีส์กฎหมายที่เน้นกฎหมายจ๋าๆจัดเต็มมาแบบเนื้อเนื้อทุกฉากทุกตอน จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจาก Lawschool ซีรีส์กฎหมายที่ไม่ได้เน้นสืบสวน ในเรื่องจะเน้นเป็นการงัดกันระหว่างสองฝั่งที่ต่างมีอาวุธที่เหมือนกันนั่นก็คือ ข้อกฎหมาย ทุกตัวละครในเรื่องล้วนพูดกันแต่ศัพท์เฉพาะทางกฎหมาย การเดินเรื่องที่ซับซ้อนจากการสับขาหลอกกันภายในศาล และการฟาดฟันที่ไร้เลือดนอกศาล และปมต่างๆ ที่ค่อยๆ ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกันไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเสน่ห์ประจำของเรื่องนี้ ฉากส่วนใหญ่ที่ถ่ายทำจะเน้นไปที่ฉากในห้องเรียนและศาล อย่างกับเราได้เข้าไปนั่งเรียนในห้องเลคเชอร์ และเข้าไปฟังการพิจารณาคดีด้วยตัวเองในศาลเลยทีเดียว ฉากในห้องเรียนที่ใช้วิธีการสอนแบบโซเครติส ที่เป็นการสอนให้รู้แบบการตั้งคำถาม ให้คิดคำตอบจากเหตุผลของตัวเอง โดยจะเน้นการยิงคำถามอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องนี้เข้มข้นมากแค่ไหน ศัพท์ทางกฎหมายแน่นเท่าไร สามารถรับชมได้ทาง Netflix